ข้อต่อไปนี้เป็นข้อที่พี่ไม่แนะนำให้ทำเลย เหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าเราคิดไม่แม่นอ่ะพลาดไปหนึ่งข้อย่อย พังเลยนะ พังเลยนะ เพราะ choice มันจะเคลื่อนทันที เพราะฉันต้องรู้จริงและรู้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่บอกเลยข้ามจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดใครเหลือข้อนี้จะทำเริ่มลำดับเลขคณิตในที่นี้มีผลต่างร่วมมากกว่าศูนย์น้องๆสมมติตัวเลขเลยทำยังไงก็ได้มันพังก็ได้ ผลต่างร่วมใช่ไหม เด็กบางคนบอกว่ามากกว่าศูนย์ก็อะไร ไล่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจนถึงเก้าก็ได้ ก็ d เป็นหนึ่งตรงตามเงื่อนไขไม่ผิดทำนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดสมมติงี้เสร็จปุ๊บโอเคได้ พยายามคิดเลขอย่างเงี้ยช่วยสมมติตัวเลข มันจะได้ง่ายนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งติดตัวแปรหนักนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้พี่จิวทดก่อน d คือหนึ่งตรงตามเงื่อนไขที่โจทย์บอกแล้ว ถ้าเกิดมันผิดข้อใดข้อหนึ่งก็แย้งแม่งเลยผิดแน่นอน ถัดมา r มีเก้าตัวใช่ไหมเอาอะไรดี r มากกว่าศูนย์เอาเป็นอะไรดี
หนึ่งครับ ใช่ ก็คูณทุกตัวหนึ่ง
ได้ไม่ผิด โอเค ถ้าเป็นหนึ่งงั้นสมมุติตัวเลข b หนึ่งเป็นอะไรดี
หนึ่ง หนึ่งสามสี่เออสองสามขึ้นมามันก็ศูนย์
ถ้ามันเป็นศูนย์ ศูนย์
ถ้าศูนย์ไม่ได้ ถ้าศูนย์อ๋อ
ทำไม
ถ้าศูนย์ใช่ไหม แล้วเราแย้งเหรอแป๊บนึงนะ พี่จิวนึกก่อน ถ้าถ้าเขาบอกว่าเป็นลำดับเลขาคณิตที่มีอัตราส่วนร่วมไม่ได้ มันต้องเพิ่มขึ้นทีละ ถ้าถ้าถ้าสมมุติเมื่อกี้เราบอกว่าเป็นหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แล้วก็ศูนย์คูณหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
เออแป๊บนึงนะ อาจจะโดนบั๊กนะ อาจจะโดนบั๊กตรงที่ว่า r ตรงนี้อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่ว่าอันนี้มันแอบแปลกๆ แต่ถามว่ามันได้ไหมวะแป๊บนึงนะพี่นึกก่อน มันมีความกำกวมอยู่นิดนึง ถ้า ขอเป็นแป๊บนึงนะ ถ้าโจทย์อย่างนี้พี่พี่ขอใช้อย่างนี้ดีกว่า เอาเลขที่แบบชัวร์กว่านี้ก่อน เพราะว่ามันตรงนี้มันกำกึ่ง ถ้าเราจะใช้ r เป็นหนึ่งพี่ไม่ได้อ่าพี่ไม่เถียง แต่เอาเป็นเลขอื่นที่ไม่ใช่ศูนย์น่าจะดีกว่า เช่น เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นสองก็ได้อะ ถ้าสองนี้ใช่ไหมอ่ะโอเคสอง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 โอเคครับ อ่ะอย่างนี้น่าจะ work กว่า เสร็จแล้วแทนค่าเขาบอกว่า d ของพี่จริงเปล่า มาลองดูหาเน็ตอ่ะถ้าอย่างเงี้ยลองดู เพราะว่าถ้าศูนย์มันอันตรายตรงที่ว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เข้าใจอยู่แต่ว่าไอ้ตรง r ตรงเนี้ยไม่แน่มันอาจจะ bug ของเราก็ได้นะครับ หรือ หรืออาจจะบอกว่าเฮ้ยโจอาจจะตอบถูกก็ได้บอกว่าพี่ก็มันอาจจะใช้ก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าศูนย์แต่ r เป็นหนึ่งก็หนึ่งคูณศูนย์ได้เลยศูนย์ศูนย์ศูนย์หมดเลยก็ได้มันอาจจะเป็นวิธีที่ดีก็ได้นะ อาจจะง่ายก็ได้แล้วแต่เรานะครับ จะใช้เลยก็ได้นะ ไม่ว่ากัน พี่ว่าน่าจะ work อยู่เหมือนกันเดี๋ยวพี่ทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะอ่ะพี่ขอขอ save ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยว
ตรงนี้พี่แปลงก่อนกอไก่ เอ หนึ่ง คืออ่ะอ๋อ เอ หนึ่ง ถึง เอ เก้า งั้นง่ายเลยดิ ก็อะไรนะหนึ่งสอง
เจ็ดแปดเก้า
สาม สี่ ห้า หกปะเจ็ด แปด เก้า เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่าเรียงตรงนี้ปะอ่ะตรงเป๊ะงั้นพี่ไล่ก่อน
แบบ
สองหลักแรกปะ ไล่เฉียงลงได้ สี่สิบห้าป่ะต่อไปเป็น โอ้เยอะอยู่ แปดสิบสี่ป่ะ
ใช่ครับ
ต่อไปเป็น
แปด
เก้าหกป่ะเอ้ยเก้าหกดิ
เก้าสอง
สี่สามสิบสองสิบสองคูณแปด
เก้าหกโจโจไอ้เหี้ยเริ่มมาก็ผิดแล้วโว้ย
ใช่ไหม เก้าหกนะอ่ะพี่คูณขึ้นต่อนะ เจ็ดห้าสามห้าลบร้อยห้าป่ะ
ร้อยห้า
ลบสี่แปด ต่อไปเป็นลบเจ็ดสองป่ะ คิดเลขต่อได้เป็น
เจ็ด มึงจะคิดเลข ไอแพดก็อยู่กูเลยอีโง่ ทำไมอะ
อ่ะรอ
ห้าหมื่น
ตัดเลขได้ไหมตัดได้ตัดก่อนก็ได้จะได้คิดเลขง่ายขึ้นตรงนี้เหลือลบสามป่ะ
อะไรนะ
ตรงนี้เป็นลบเจ็ดห้าถ้าลบเจ็ดห้าตรงนี้ก็ได้เป็นบวกเก้า บวกเก้าได้เป็นเท่าไหร่นะร้อยร้อยห้าป่ะ
ร้อยห้า
เดี๋ยวนะพี่บวกเลขผิดป่ะวะแป๊บนึงนะ ตรงนี้ลบสามลบสามได้ลบเจ็ดห้าลบเจ็ดห้า ลบเจ็ดห้าตรงนี้เป็นเก้าป่ะอ่ะก็ได้เป็นศูนย์ป่ะ
ครับ ใช่
ศูนย์แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่าเป็น d d คือเท่าไหร่ d คือหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ตัดละหนึ่งข้อ โอเคครับ อ่ะ ถัดมาขอไข่
ขอไข่
แสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ถูกหมดทุกข้อแล้วแปลว่าพี่ตัดข้อห้าทิ้งเลยไม่มีทางที่เป็นสี่ข้อย้อยละ อ่ะข้อห้าในที่นี้เดี๋ยวพี่ใช้เลขของพี่ก่อนนะเดี๋ยวไปดูของโจด้วยเพราะมันถาม b ใช่ไหมอ่ะได้หมดโอเคครับ โอ้โหตัวตึงเลยว่ะอันนี้ไล่จริงก็ได้ b ของเราสมมุติตัวเลขครับเป็นเลขเลยนะเมื่อกี้พี่บอกขอสองหมดใช่ไหม
ครับ
บางคนบอกก็รู้แล้วพี่แม่งหน้าตาเหมือนกันหมดเลยปะวะ
สอง
แม่งก็ เวลาคูณแม่งก็ได้เท่าเดิมปะ เช่นสองตรงนี้คือสองสามตัวปะสองสามตัวสองสามตัวปะ
ครับ
คูณขึ้นก็สองสามตัวปะ ลบกันหักล้างหมดเหลือ
ศูนย์
ศูนย์แน่นอนอ่ะอย่างนี้ก็ไวแปลว่าอันนี้เท่ากับ r ไหม ไม่ใช่ผิดแน่นอนอ่ะฮะซึ่งเมื่อกี้ถ้าโจบอกว่าเป็นศูนย์หมดก็ตรงกับพี่ศูนย์คนไหนก็ได้ศูนย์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 หมดเลยเพราะฉะนั้นก็ผิดอยู่ดีโอเคครับแสดงว่าผิดสองข้อแล้วพี่ตัดข้อสี่
เส้นกู
ตอนนี้เหลือคอควายกับงองูครับ
ไม่เคยหาแบบโอเค
อ่ะลอง
ตอบข้อหนึ่ง
จริงเหรอ
ไม่รู้เลยแท็กเลย
โอเค เป็นเก่งว่ะมาดู เสร็จแล้วนะเริ่มข้อที่คอควายครับโอ้โหสองยกกำลังโอ้โหเดือดว่ะ งั้นพี่ก็ไม่เป็นไรพี่ก็เขียนก่อนอันนี้พี่มองเลยแล้วกันสองกำลัง a หนึ่ง สองกำลัง a สอง สองกำลัง a สี่ สองกำลัง a ห้า สองกำลัง a เจ็ด สองกำลัง a แปดนะครับอ่ะ สิ่งที่พี่ได้เฉียงลงก่อนเหมือนเดิม ตรงนี้ได้เป็นอะไรนะ อ่า A ทุกตัวแทนเลขตรงๆเลยนะ เมื่อกี้เราหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมโอเคหก เจ็ด แปด เก้าแสดงว่าอันนี้คูณก้อนแรกก่อน โอ้โหแอบเยอะเนาะ เดทของเราได้เป็นเท่าไหร่นะ ก็หนึ่ง ห้า เก้าได้เป็นรวมกันเป็นสองกำลังสิบห้าป่ะ เพราะว่าเอาหนึ่งกับเก้ารวมกันได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า ต่อมาไปดูต่อเจ็ด เอ่อสองเอ่อเอาเป็นสองกับหกได้เป็น สิบเอ่อได้แปด แปดบวกเจ็ด สิบห้าก็ได้เป็นสองกำลังสิบห้าอีกเช่นเดียวกัน ถัดมาไปดูต่อเนาะก้อนต่อมาเป็นเลยนะสาม สี่ แปดรวมกันมันคูณกันอยู่เนาะก็สิบห้าป่ะ อ่าต่อมาเดี๋ยวไปดูคูณขึ้นฝั่งลบ ลบได้เป็น เอ่อ แปดอ่าห้ากับสามรวมกันได้แปด แปด เจ็ดรวมกันได้สิบห้า โอเคครับต่อครับเส้นต่อมา ตรงนี้ได้เป็นอะไรนะหก แปด หนึ่งได้เป็นอะไรสิบห้าป่ะ โอเคถัดมา เก้า สี่ สองรวมกันก็สิบห้าเช่นเดียวกันแปลว่าอะไรบวกตัวหนึ่งฝั่งหนึ่งลบหักล้างกันเหลือศูนย์ ศูนย์เนาะแต่เขาบอกว่าเท่าอะไรนะ สองกำลัง d d ของเราคืออะไร d คือหนึ่ง สองกำลังหนึ่งได้สองไม่ใช่ผิดแน่นอน แสดงว่าข้อนี้ก็ตัดอีกอ่ะตอนนี้เหลือไม่หนึ่งก็สองละ เนี่ยคือวิธีการเช็ค นะครับ ส่งมา ลองไปปิดแล้วฝึกทำใหม่ก่อนก็ได้นะอ่าเพราะว่าสอบแนวมันจะมันจะไล่ๆกันมันไม่ได้ห่างจากนี้หรอก
ตอบอะไร
ตอนนี้เหลือสองช้อยไม่หนึ่งก็สอง ตอนนี้พี่นั่งไล่ตัดอยู่ อ่าก้อนต่อมา งองูนะ พี่ครับถ้าใช้ของโจก่อนโจเป็นศูนย์หมดเลยใช่ปะ
อ่ะ
ศูนย์ยกกำลังอะไรก็ได้
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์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 หมดแปลว่าคำตอบเป็นศูนย์ r กำลังสองก็ไม่มีทางเพราะ r ของเราได้หนึ่งแปลว่าผิดทันที อ่ะถ้าใช้แบบโจนะผิดทันทีก็เลยตอบข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือไม่มีข้อไหนถูก นั่นเองคิดต้องนานนะครับแต่ถ้าสมมติเป็นของพี่จิวสองเปลี่ยนเป็นสองหมดเลยใช่ไหม ก็เช่นเดียวกันปะ เพราะว่าตัวทุกตัวทุกตำแหน่งเป็นไงตรงกันหมดปะตรงกันหมดเลยก็คือ r คือหนึ่งเป็นการแทนเลขที่ฉลาดมากถ้าใช้ a ที่เป็นสอง สาม สี่แม่งเลขเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นใช้อย่างเงี้ยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้หักล้างกันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ได้ศูนย์หมดนั่นเองไม่มีทางเป็นไปได้เพราะฉะนั้นตอบข้อ สิบเก้าตอบหนึ่งครับโอเคก็คือศูนย์ไม่มีข้อใดถูกครับ
เดี๋ยวหรอ